ป๋าแป๊ะกระแซะเกม
สวัสดีครับช่วงป๋าแป๊ะกระแซะเกมนะครับฟุตบอลอังกฤษวันเสาร์ก็ต้องพูดถึงคู่ชิง FA ครับนะครับแข่งที่เวมบลีย์ 5 ทุ่มนะครับแมนซีเจอกับวีแกนคู่นี้คงไม่มีนะครับนักวิเคราะห์คนไหนจะวิจารณ์ว่าวีแกนจะพลิกชนะแมนซีนะครับเพียงว่ากี่ประตูเท่านั้นเกมเป็นน่าสนใจอยู่ที่ว่าวีแกนตอนนี้เหลืออีก2นัดในพรีเมียร์ลีกและต้องชนะทั้ง2นัดเพื่อการอยู่รอดปลอดภัยนะครับแล้วก็โค้ชของทีมวีแกนคือมาร์ติเนสเองก็มีชื่อเป็นเต็งหนึ่งนะครับที่จะไปแทนเดวิสมอยที่เอฟเวอร์ตันด้วยนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเกมมันจะเปลี่ยนนะครับผมมองว่ามาร์ติเนสจะต้องโชว์ศักยภาพความสามารถของตัวเองออกมาให้มากที่สุดในการที่จะให้วีแกนเล่นกับแมนซีอย่างสนุกสนานแล้วก็ไม่สนแล้วครับวีแกนจะตกชั้นเพราะเขาจะไปอยู่เอเวอร์ตันแล้วนี่ครับฉะนั้นผมว่าเกมนี้ถ้าข่าวนั้นเป็นจริงเกมจะสนุกขึ้นใครที่บอกว่าแมนซีจะดาหน้าถล่มวีแกนไป 3-4 ประตูผมว่าไม่ใช่นะครับ แข่งกันที่สนามเป็นกลางที่ลอนดอนด้วยนะครับผมมองว่าคู่นี้สูสีแล้วครับนะฮะสถานการณ์มันเปลี่ยนครับผมมองว่าแมนซีดีกว่าแต่จะเฉือนหวิวชนะ2-1ได้แชมป์ครับ
ป๋าแป๊ะกระแซะเกม